สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister M Channel ครับ ตื่นเช้ามามันเกิดอาการจามนะครับ เสียงเลยเปลี่ยนไปหน่อยเนาะก็ตามคำถามที่ถามมานะครับ เห็น ว่า Mister M มีต้นโคโลคาเซียเยอะแยะ แล้วก็ไม่ยอมตัดนะครับ ก็เลยถามมาว่าโคโลคาเซียที่ไม่ตัดเนี่ยนะครับ มันเป็นยังไงบ้างนะมันดีหรือไม่ดีตัดโคโลคาเซียเนี่ยนะครับ คือการแยกลูกของเขา ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยที่ Mister M แนะนำไปนั่นคือการที่เราจะปล่อยโคโลคาเซียนะครับ ไว้แค่ประมาณ 2 ต้นหรือ 3 ต้นเท่านั้น เพื่อที่จะให้เขาได้ผลัดเปลี่ยนในเรื่องของอายุไขนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นแม่ ถ้าต้นแม่เขาออกดอกแล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของความตายเนี่ยมาแน่นอนนะครับ ยังไงแม่เขาที่ออกดอกแล้วมันจะยุบ หลังจากยุบแล้วเนี่ยถ้าเราไม่เก็บลูกที่ 2 ลูกที่ 3 ไว้เนี่ยนะครับ เราก็ต้องไปหาลูกต้นอื่นมาทดแทน หรือว่าลูกที่เราแยกชำมาเนี่ยมันค่อนข้างอาจจะโตช้า แต่ถ้าเรารอตั้งแต่ เปลี่ยนตั้งแต่ต้นที่เราฝากไว้เลยติดกับแม่เขาไปเลยนะครับ ต้นที่ 2 ต้นที่3เนี่ยมันก็จะต่อเนื่องไปเรื่อยๆไหลเขาก็จะออกไปเรื่อยๆ แล้วก็ เราไม่ต้องได้มาเปลี่ยนวัสดุปลูก ไม่ต้องได้มาปลูกใหม่นะครับ อันนี้คือ การที่จะแนะนำให้กับพี่ๆเพื่อนๆไปเมื่อ EP ที่ผ่านมา ก็เห็นมีพี่ๆเพื่อนๆหลายคนก็ ติดตามกันอยู่ในเรื่องนี้นะ แต่มาคำถามวันนี้นั่นก็คือว่า ถ้าเราไม่ตัดเลยล่ะนะเราปล่อยเลยนะเหมือน Mister M เห็นหลาย ๆ ต้นปล่อยไปเลยเนี่ย การที่ปล่อยนะมันก็มีหลายเหตุผลนะเหตุผลแรกที่ปล่อยเลยก็คือว่าไม่มีที่เก็บแล้วนะครับ ไม่มีที่แยกแล้วกระถางก็ขาดแคลนนะครับ จะแยกไม่รู้จะไปวางไว้ตรงไหนนะพื้นที่วางก็คับแคบนะครับ ก็ต้องรอในเรื่องของงบประมาณที่จะไปทำในโรงเรือนก่อนเหมือนที่แนะนำพี่ๆเพื่อนๆไปว่าเดี๋ยวเราจะไปทำโรงเรือนนะครับ แต่ก็ต้องรองบก่อน ก็เลยปล่อยเขาไปนะครับ ปล่อยเขาอยู่กับต้นแม่ไปเรื่อยๆ ก็จะพามาดูว่าทำไมถ้าปล่อยกับต้นแม่แล้วเนี่ยเขามีอาการเป็นยังไงบ้างนะครับ ลักษณะต้นเป็นยังไงนะมันอยู่ที่กับพี่ๆเพื่อนๆแล้วแหละ แต่ถ้าถามเรื่องของส่วนตัวแล้วเดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันท้ายคลิปว่าถ้าเป็นไปได้ควรจะทำยังไงนะก่อนที่เราจะไปฟังคำตอบเราไปดูอาการก่อน หรือเราไปดูลักษณะของต้นไม้นะโคโลคาเซียที่มิเซมไม่ได้แยกลูกเขาเลยนะครับ ปล่อยไปเรื่อยๆทำยังไงเลี้ยงยังไงนะ ไปดูกันเลยครับเริ่มต้นจากตรงนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นไทเกอร์นะครับ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็น ในตรงเนี้ยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเลมอนนะครับ อันนี้เป็นอะไรนะ Black Stem นะครับนู่นเป็น Black Magic นะเยอะๆแบบนู้นนะครับ ดูจากข้างบนก่อนนะนี่เห็นไหม ลักษณะที่มันเกิดขึ้นที่เราเห็นตอนนี้คือใบเขาค่อนข้างจะเล็กลงนะครับ และที่สำคัญข้อจุดสังเกตเลย ถ้าเราไม่แยกเขาเลยนะครับ เห็นไหมฮะ ลำต้นก้านเขาเนี่ยจะเล็กเรียวยาวนะครับ เล็กเรียวยาวแล้วก็ขึ้นสูง ขึ้นสูงแล้วช่วงนี้หน้าฝนค่อนข้างจะเป็นอันตรายมากสำหรับต้นไม้ที่ขึ้นสูงแบบนี้นะครับ ถ้าเวลาโดนลมโดนฝนเนี่ย1ใบแตก2ก้านหักนะและที่สำคัญก็คือว่าอาจจะทำให้พวกที่มันเป็นปลายไหลที่เลื้อยออกมาเนี่ยค่อนข้างจะล้มนะครับ แล้วก็เกิดความเสียหายนะอันนี้คือโซนแรกนะนี่โซนเจอแดดเต็มๆนะใบมันอาจจะดูแบบเล็กๆหน่อย ถ้าโดนแดดมันก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งว่าทำไมใบเล็กนะครับ เพราะว่าเขาได้รับแสงแบบเต็มที่เขาก็จะประมาณแบบเนี้ยเซตตัวเขาประมาณแบบนี้นะ มาดูฝั่งนี้นะครับ ก็จะโตขึ้นอีกหน่อยนึงนะครับ อันนี้เป็น Black Magic Guy นะครับ อันนี้เป็น เลมอนนะครับ ตรงนี้เป็น แมงมุมแม่ไม้ดำเห็นไหมครับ คืออันนี้ก็ไม่ยอมตัดเหมือนกัน เพราะว่าตัดแล้วไม่รู้จะไปวางไว้ตรงไหนนะครับ ก็เลยเอาเลี้ยงไว้ในกระถางแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย แบบนี้เลยใส่เต็มๆแบบนี้ จัดเต็มๆแบบนี้ดู อันนี้อะไรนะอโลฮานะครับ นี่คืออโลฮาก็ไม่เอาออกเหมือนกันเห็นไหมครับ ไม่ออกเหมือนกัน ลำต้นเขาค่อนข้างจะเล็กนะครับ แล้วก็เบียดกัน แล้วก็ประเด็นสำคัญที่สุดก็คือการให้อาหารของเราเสริมอาหารลงไปไม่ใช่รดน้ำอย่างเดียวเนาะเรื่องปุ๋ยก็สำคัญนะครับ ก็จะเปลืองปุ๋ยหน่อยปกติใส่เดือนละครั้งนะครับ ปุ๋ยเม็ดบัว2 เม็ด3 เม็ดแล้วก็ยังต้องใช้ปุ๋ยปกติอยู่นะครับปุ๋ยเม็ดที่เราใส่ตามท้องนาใส่ตามท้องไร่ท้องสวนอย่างเงี้ยนะครับ เราต้องบำรุงเขาอย่างเต็มที่ถ้าไม่บำรุงเขานะ ก็ รับรองเลยว่าต้นเขาก็จะเหลือนิดเดียวนะครับ และที่สำคัญคือใบเขาก็จะไม่สวยนะครับ มาดูฝั่งนี้จะเห็นได้ชัดเลยเห็นไหม ตรงเนี้ยนะครับ โอ้โหเป็นไงครับ50 ต้นนะ Mister M ว่ามีนะในกอเนี้ยนะเลยไม่ได้แยกเลยนะครับ เพราะว่าถ้าแยกออกมาเนี่ย คือที่เก็บมันไม่มีแล้วเพื่อนๆลองแพนดูนะ Mister M พาเพื่อนๆดูในสวนแล้วใช่ไหม สวนเล็กๆของเราเนี่ยเราไม่มีที่เก็บแล้วนะครับ คือพื้นที่เราจะแยกกันนะครับ ทั้งอะโลโคโลเงี้ยแยกกันหน่อยนึงถ้าไม่งั้นเนี่ย เจอโคโลจัดการเข้าไปคุมเรียบร้อยเลยนะครับเนี่ยนะฮะคือกระถางเพาะของเราก็ประมาณแบบนี้ดูเข้าไปข้างในนะครับ เหมือนป่าดงดิบอะไรสักอย่างหนึ่งนะก็เป็นเหตุผลว่า จำเป็นที่จะต้องเลี้ยงแบบรวมๆนะครับ เพื่อที่จะให้ รอคอยวันและเวลานะแล้วก็ สถานที่ถ้าพร้อมเราก็จะแยกนะครับ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆไม่แยกนะ1นะครับลำต้นเขาจะเล็กนะครับ แล้วก็สูงยาวนะครับ สูงยาวแล้วก็ใบก็จะเล็ก เพราะว่าเขาแย่งสารอาหารกันใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่มันได้นั่นก็คือความแข็งแรงเขาก็อยู่กับต้นแม่อยู่กับเพื่อนๆเขาแบบนี้นะครับ ปัญหาค่อนข้างจะมีน้อย ถ้าพวกแมลงพวกไรพวกอะไรเนี่ยลงนะครับ มันก็สามารถที่จะกำจัดได้ง่ายตัดได้ง่ายนะอันนี้นี่คือในความคิดเห็นของ Mister M นะที่พี่หลายคนว่ายิ่งเยอะมันอาจจะดูแลยากนะ อันนี้ไม่เกี่ยวเพราะว่า ทำให้มันเยอะพวกแมลงมันก็ดูเหมือนจะ ไม่ได้เลือกทั้งหมดมันก็จะเฉพาะเจาะจงเนี่ยเราก็สามารถจัดการได้นะครับแล้วก็ทำให้เราประหยัดพื้นที่ในการเพาะปลูกเพาะชำของเราด้วยถ้าแยกออกไปเนี่ยรับรองว่าถาดไดโซะเนี่ย100 ถาดยังไม่พอนะครับเพราะว่าถาดหนึ่งมันใส่ได้ประมาณ12ต้นนะกระถาง 3.5 นิ้วนะ ครับอันนี้คือเหตุผลแต่ถามว่าถ้าพี่ๆเพื่อนตัดสินใจว่าฉันจะแยกนะถ้าจะแยกแล้วมันจะเกิดอาการแบบไหนแยกมันเป็นยังไงมาดูต้นนี้เลยครับมิโดริเซา ต้นไม้สวยงามของ Mister M ชอบที่สุดเลยนะ อันนี้คือมิโดรินะครับมิโดริเซาเนี่ย ก็อันนี้จะพยายามแยกออกเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามิโดรินี่แอบขายได้นะเพื่อนๆแอบขายได้อยู่เหมือนกันก็มีคนสนใจเรื่อยๆนะลำต้นเขาจะใหญ่มากเห็นไหมครับ ถ้าเราแยกแล้วเนี่ยลำต้นจะใหญ่นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเขาจะมีพื้นที่ในให้อากาศถ่ายเทใบที่อยู่เล็กๆนะครับ พวกที่เป็นปลายไหลใหม่ๆที่ขึ้นมาแบบนี้เขาก็จะโอเคมากๆนะครับฉะนั้นแล้วก็แนะนำกันแบบนี้เลยนะ ใครที่พอที่จะ สามารถแบ่งแยกได้ Mister M ก็แนะนำให้แยกนะครับเหลือไว้ประมาณ 2-3 ต้นนะอย่างมากก็ 4-5 ต้นได้อยู่นะครับแต่ถามว่าถ้ามันโตแล้วต้องแยกออกนะครับไม่งั้นมันจะไปแยกสารอาหารของต้นแม่ได้นะครับก็สรุปเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับถ้าไม่แยกเนาะถ้าไม่แยกก็คือว่าต้นเขาก็ยังคงสมบูรณ์ดีนะครับเพียงแต่ว่ามันจะเกิดความแบบแย่งอาหารกันต้นจะเล็กลำต้นจะสูงเพราะว่าเขาต้องดึงตัวเองขึ้นมาหาแสงนะครับก้านก็จะเล็กแล้วก็จะมีปัญหาเรื่องการหักนะครับปัญหาในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรครับใบนะใบเล็กลงอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเราสามารถแยกได้เหมือนมิโดริแบบนี้ก็จะยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้โอ้โหเต็มตัวนะถ้าขนาดเท่าตัวเลยนะครับ ก็เป็นเหตุผลหนึ่งถ้าแยกก็ควรจะไม่แยกทั้งหมดนะก็ยังยืนยันว่าน่าจะเหลือ2ต้น3ต้นได้อยู่แล้วก็ไม่ควรที่จะเหลือต้นเดียวถ้าเหลือต้นเดียวปุ๊บออกดอกมาปุ๊บนี่เริ่มมีปัญหาละนะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่พี่ๆเพื่อนๆทุกคนถามมาก็จะตอบไปแบบนี้ก็แล้วกันนะครับเอาเป็นว่าในสิ่งที่เพื่อนๆทุกคนเห็นเนี่ย ไม่ได้ผิดแปลกจากที่พูดเลยนะครับก็ทำตามที่พูดทำตามที่แนะนำไปเอาละครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจ Mister M ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะครับให้ช่อง Mister M ด้วยใครสนใจต้นไม้นะครับในราคาถูกๆแค่ช่วย Mister M ออกค่าส่งนะครับ50 บาท100 บาทต้นไม้ก็ในราคา100 150บางต้นก็ไม่ถึง100ก็มีเมื่อวานเนี่ยส่ง โมฮิโต้นะครับเป็นไม้ไหลไปนะครับ20 กว่ากระถางส่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็กระถางละ100 บาทนะครับค่าส่งรวมๆแล้วอยู่ที่ประมาณ300เองนะครับเบ็ดเสร็จแล้วก็อยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าบาทได้ไป เกือบ30 ต้นแถมไปด้วยนะครับก็ติดต่อได้ที่เพจ BM แพนไม้ด่างไม้มงคลนะครับเอาละครับอันนี้คือข้อมูลที่สอบถามกันมาลาพี่ๆเพื่อนไปก่อนครับ